สะอ่อนเขาในหน้าฟังผลงานเพลงล่มซาคนหลายใจสะกอนค่ะอย่าให้เขาซาได้เด้ออายเด้อ เขา ห่วงเป็นพวงกลม ถือสายลมลม เป็นลาว จากว่าเป็นลมหนาวหรือลมอย่างน้อแม่ป่า มาคือบา ดอกผัดแหง สาวจงอางว่าใจแรงคือทอดบ่าวนอคนไก่ เหลือเขามีลายใจ จนว่าสาย โอ้ยลม ฟัง เขางามงามพี่น้องเบิ่งในสะอ่อนอาทิตย์หน้าก็สิได้เกี่ยวแล้ว สายลมเลือนตุลาออกพรรษาพัดมาตึงตึงหัวใจสาวนาคนหนึ่งเฝ้าคิดถึงคนหาคนไกล ลมพัดเยียงสะเทือนไปหอดหัวใจผู้เฒ่าละเพิ่นเคยว่าไว้ลมแบบนี้เรียกว่าสายลมซาซาอย่างโน สายลมปีนี้กระแสลมพัดมาทีเรือดีคนละคอยเววา จำคำอายสัญญาใจให้ไว้ก่อนลาไปอยู่เมืองนั้นแล้วนะคือบ่มากับสัญญา ใจ โทรหาอายใส่บ่บังจะเครือโทรหาอายใส่บ่บังจะเครือพดเอาเลียเที่ยวอย่าเลียนใส่ตู้ให้คนหูวางเอาคำไม่ว่าว่าเขากองข้องเหลืองละสิขอไปเฮืองละว่ามากับน้องใส่ลมต้องตีเตือนใจว่าฮอดแล้วนะฮอดย่ำแล้วนะเดี๋ยวขัวอายละบ่คืน เมื่อวันซืนน้องเตือนคำคนสา ว่าไปพ่อนาอายุนาบิ๊กซี สิ่งมอเตอร์ไซค์สอนผู้สาวหน้าตาดีดีหยอกกันจูจี น้องฟังแล้วสะเทือนใจ โทร อายโทรเท่าใดกะบ่ติดเห็นมือถือปิดจงอ่างแห่งคิดวนวายมีคนเขาบอกว่ามือถือผู้ชายหลายใจบอกคอยรับสายบอกหูว่าไผ โทร มา ดูที่ท่ากสัญญาให้เปลี่ยนดูที่ท่าสัญญาให้เปลี่ยนใส่ลมเวียนพันของเจ้าของว่าแฟนน้องเปลี่ยนทาง สายลมคราเมื่อออกพรรษา เมื่อลมพัดซาว่าไอไปมีแฟนใหม่ บอกน้องผู้คอยอยู่นะ จงขึ้นมาสาคงไปหาไอ้บ่ได้ สายลมนั้นพัดซาผู้ชายหลายใจยันคนเว้าใส่จนน้องมี น้ำตา สัญญาฮักเขาคงลม สัญญาฮักเขาคงลมฟังเสียงลมตึงตึงคนซาอยากให้ไอ้มาเย็นยันไกลๆจากมือใดบ่นอน้องจะรอเพื่อพ่อน่าอายจะอยู่หรือไปแล้วขอได้ยินจากปากไอ้อย่าปากให้ลมสะได้สาคนหลายใจอยากอายบางสาคนหลายใจ อยากอายบางเออเออโอ้ ใหญ่เข้ามาเด้อไอเอ้ย